โอเคครับขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้กลับมาจากเข้าค่าย โอ้โหโคตรสนุกเลยครับ ก็นี้ก็ มาบอก เรื่องเฉยๆครับ ก็ ที่จะมาเล่าให้ให้ฟังนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ ก็ อย่างแรก ไปวันแรกก็วันศุกร์ วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ไปถึงปุ๊บนะครับ ไป ทำระเบียบนะครับ เสร็จปุ๊บ ไปดู ไปดูการวิธีการทำเต็นท์ แล้วก็ทำที่วางถ้วยจานนะครับ แล้วก็ แล้วก็ เวลาต่อมาก็ประมาณ ห้าโมงนะครับ ก็ทำหุงข้าวอะไรกันกินนะครับ ก็ที่กินกันนะครับ ก็มีผัดปลาผัด ผัดปลากระป๋องใส่คะน้ากับไข่ตุ๋นนะครับ ก็ อีกอีกกลุ่มหนึ่งก็ ผัดเขาเรียกว่าอะไร ผัดไม่ใช่ ไข่ไข่เจียวนะครับ ไข่ไข่เจียวนะครับ ไอ้กลุ่มสองไข่เจียวครับ โอเค นะครับ ก็วันที่สองวันที่แปดนะครับ ก็ เออก็คือแบบว่า เล่น จัดระเบียบว่าเราไม่ตื่นตื่นตอนตีห้า ตีห้ากว่าๆโอ้โห ไอเมื่อวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ตื่นกันที่หนึ่งตื่นเพื่อมาเล่นกัน ไอวันที่สอง ตื่นตามเวลาชิบหายลุกโคตรเร็วเลย เฮียแม่งตีห้าครึ่งกว่าแล้วเฮียแม่งเพิ่งลุก พอวันที่สามก็วันอาทิตย์นี้ครับ ก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ โอเค ก็ก็วันนี้ตัวลากันไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ